สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เป็นวันที่จะต้องมาทำการฉีดวัคซีนนะคะ เข็มที่สอง อีกครั้งหนึ่งนะคะ เพราะทางพยาบาลนะคะ นัดเอาไว้ตอนประมาณบ่ายโมงครึ่งนะคะ แน่นอนค่ะ หลังจากที่จอยทำการฉีดแล้วนะคะ จอยก็จะมาเล่าถึงอาการให้ฟังอีกเช่นเคยนะคะ ว่ารู้สึกยังไง แต่ถ้าถามความรู้สึกตอนนี้ในระหว่างที่เรารอนะคะ มือเย็นมาก จะกี่ครั้งนะคะ ก็ตื่นเต้นเหมือนเดิมและแล้วนะคะ การฉีดวัคซีนเข็มที่สองนะคะ ก็เป็นไฟเซอร์อีกเช่นกันนะคะ ก็เสร็จสิ้นนะคะ นั่งรอ สิบห้า นาที รอบนี้ก็นั่งรอเกินเกือบ ยี่สิบ นาทีได้นะคะ ค่ะ เตรียมเดินทางกลับบ้านจ้า หลังจากที่จอยนะคะ ได้รับวัคซีนป้องกันโควิดในเข็มที่สองนี้แล้วนะคะ รอบนี้นะคะ ความรู้สึกในการปวดแขนเนี่ยดีขึ้นกว่ารอบแรกนะคะ อาจจะเป็นเพราะว่าพยาบาลเนี่ยแนะนำด้วยนะคะว่าเราไม่จำเป็นที่จะต้องเอามือเท้าที่ขานะคะ ก็คือปล่อยมือของเรานะคะ ลงไปกับพื้นข้างล่างได้เลยนะคะ แล้วก็ให้พยาบาลฉีดต้องบอกว่ารอบนี้เนี่ยพยาบาลเนี่ยมือเบามากเลยนะคะ ในการฉีดยอมรับค่ะว่ารู้สึกแพนิคนะคะ กดดันเหมือนเดิม ก่อนฉีดเนี่ยหัวใจก็เต้นแรงนะคะ พอหลังจากที่ได้รับการฉีดไปแล้ว ไปนั่งรอที่เขาบอกให้เรานั่งรอประมาณ สิบห้า นาทีนะคะ รอบนี้จอยก็นั่งไปประมาณ ยี่สิบ นาที เหมือนเดิม กลิ่นของยาก็ตีขึ้นมาตรงช่วงคอถึงจมูกเหมือนเดิมเลยนะคะ แล้วก็ใจสั่นมากเลย แต่อาการของใจสั่นเนี่ยก็ต้องบอกว่าน่าจะเป็นอาการแพนิคนะคะ โดยขึ้นอยู่กับตัวเราเองนะคะ หลังจากนั้นก็เหมือนเดิมเลยค่ะ หายใจเข้าออกอย่างช้าๆ แล้วก็รอเวลานะคะ เพื่อที่จะเดินออกนอกสถานที่ อาการปวดแขนของจอยนะคะ ไม่เหมือนกับรอบแรกนะคะเพราะรอบนี้เนี่ยมีความรู้สึกว่าจะระบมนะคะ ในช่วงบริเวณรอบๆที่เจ้าหน้าที่เนี่ยเขาฉีดให้เรานะคะ แล้วก็กลับมาก็ทานยาพาราเหมือนเดิมเลย แต่พอตกกลางคืนนะคะ จอยมีความรู้สึกว่า อาการปวดแขนเนี่ยเริ่มมีมากขึ้น ซึ่งแตกต่างกับเข็มแรกนะคะ เพราะว่าเข็มแรกเนี่ยถ้าเพื่อนๆได้ย้อนกลับไปดูใน part ที่หนึ่งแล้วนะคะ จอยจะมีความรู้สึกว่าปวดแขนจนถึงขนาดว่ายกแขนของเรานะคะไม่ขึ้น แต่รอบนี้ยกขึ้นได้ตามปกติเลยนะคะ ค่ะ อาการปวดนะคะก็จะเพิ่มมากๆขึ้นจนถึงบริเวณหัวไหล่ของเรานะคะ เหมือนมีความรู้สึกว่าระบมยังไงอย่างนั้นนะคะ พอตกกลางคืนจอยนอนตอนประมาณสองทุ่มครึ่งได้นะคะ แล้วก็ตื่นมาอีกทีนึงตอนประมาณเอ่อ ห้าทุ่มครึ่งได้นะคะ มีความรู้สึกว่า หนาวสั่นอยู่ข้างในนะคะ แต่ว่าไม่ได้มีอาการไข้ แม้แต่น้อยนะคะ ก็ทำได้ก็คือดื่มน้ำเยอะๆนะคะ กลางคืนก็ตื่นตามปกตินะคะ เข้าห้องน้ำ วันที่สองของการได้รับวัคซีนนะคะ จอยมีความรู้สึกว่า อาการปวดแขนของจอยนะคะ ก็คือดีขึ้นตามลำดับนะคะ ก็ไม่ได้ปวดแล้ว อาจจะมีเพียงแค่ สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะคะ ที่หลงเหลืออยู่ แต่อาการเหนื่อย มีความรู้สึกได้ว่า มันยังอยู่กับเรานะคะ จอยก็นอนได้แต่นอนทั้งวันเลยนะคะ ออกมาทาน ข้าวอะไรก็กลับไปนอนเหมือนเดิมนะคะ ส่วนวันที่สามเนี่ย อาการปวดแขนเนี่ยคือหายเป็นปกติแล้วนะคะ ไม่รู้สึกปวดแขนอะไรเลย แต่ว่าจอยออกไปช้อปปิ้งข้างนอกเนี่ย มีความรู้สึกว่าเราเดินแล้วเรารู้สึกหอบๆนะคะ ก็เป็นปกติทั่วไปนะคะ และนี่นะคะก็คืออาการของจอยนะคะสำหรับเข็มที่สองของไฟเซอร์นะคะ จอยหวังนะคะว่าคลิปนี้ที่จอยทำนะคะ ก็อาจจะเป็น guideline ว่าอาการหลังจากที่เราเนี่ยได้รับวัคซีนไฟเซอร์แล้วเนี่ย มีอะไรบ้างนะคะ ต้องบอกว่าขึ้นอยู่กับสภาพของแต่ละบุคคลอีกเช่นเคยนะคะ หลังจากที่ฉีดไปแล้วในเข็มที่สองและอีกหกเดือนนะคะ ในอนาคตข้างหน้าเนี่ยจอยก็รอเข็มที่สามนะคะ ของประเทศสวีเดนนะคะ ว่าเขาจะให้เราเข้าไปรับได้เมื่อไหร่นะคะ ถึงเวลานั้นแล้วอีกเช่นเคยนะคะ จอยก็จะมาอัปเดตให้เพื่อนๆนะคะ ได้ฟังกันเหมือนเคยนะคะสำหรับวันนี้แล้วนะคะ บ๊ายบายค่ะ